สวัสดีครับ นักศึกษามาถึง part ที่ สี่ นะครับในเรื่องของ Biodiversity and Equilibrium นะครับ part นี้ก็จะพูดถึง วิธีการดูแลรักษา ทรัพยากรความหลากหลายนะครับ ก็คงเสนอในมุมของ นักวิชาการก็แล้วกันนะครับ ก็ภาพนี้นะฮะก็คงเราคงรู้จักสวนสัตว์นะครับสวนสัตว์ก็เป็นหนึ่งใน วิธีการนะฮะสำคัญนะครับการสร้างสวนสัตว์เนี่ยนะฮะส่วนหนึ่งก็คือเป็นพื้นที่ที่เก็บตัวอย่างสัตว์นะฮะเพื่อที่จะให้ รุ่นเด็กรุ่นใหม่ๆได้รู้จักนะครับเป็นการสะสมแล้วก็ถ่ายทอดความรู้นะครับเนาะก็เหมือนสวนสัตว์อย่างสวนสัตว์เชียงใหม่ก็มีสิ่งมีชีวิต นะฮะที่มาจากหลากหลายที่นะครับแล้วก็ยังไม่พอก็ยังเป็นแหล่งที่ที่ทุกคนนิยมที่จะไปท่องเที่ยวนะครับ ครับในแง่ทฤษฎีแล้วนะฮะสวนสัตว์ก็คือ วิธีของ ex situ conservation นะฮะก็คือการอนุรักษ์นอกเขตพื้นที่นะครับเพราะว่า อย่างสัตว์อย่างเช่นแพนด้านะฮะม้าลายนะฮะก็ไม่ได้เป็นสัตว์บ้านเรานะฮะแต่ว่าก็เอามาไว้ในสวนสัตว์นะฮะก็เป็นเป็นการอนุรักษ์รูปแบบหนึ่งนะครับอย่างน้อยนะฮะเพื่อจุดประสงค์ข้อที่หนึ่งก็คือเพื่อให้เราได้ศึกษาพันธุ์สัตว์นะครับได้ศึกษาความรู้พื้นฐานสำคัญนะฮะทางชีววิทยาแล้วก็ด้านอื่นๆ อันที่สองนะฮะอันนี้ก็สวนสัตว์ก็เหมือนพื้นที่ที่ช่วยฝึก ฝึกปลูกจิตสำนึกให้เด็กๆนะครับให้เด็กๆอย่างน้อยมีความสนใจแล้วก็รักสิ่งมีชีวิต ร่วมโลกของเรานะครับ อันที่สามนะฮะถ้าการเลี้ยงดูประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับก็อาจจะมีโอกาสเพิ่มประชากรนะครับเหมือนที่เราสามารถได้ลูกแพนด้าออกมานะครับรวมถึงสัตว์อื่นๆด้วยที่อยู่ในสวนสัตว์นะครับบางครั้งก็ ด้วยนักวิชาการนักสัตววิทยานักสัตวแพทย์ช่วยกันทำให้สัตว์ผสมกันแล้วก็ได้สัตว์ออกมานะฮะซึ่งก็ทำให้เราได้ประชากรของสัตว์เพิ่ม อันที่สี่นะฮะเป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าวิจัยนะครับบางครั้ง เราต้องรู้จักสัตว์ ชนิดที่เราสนใจก่อนนะฮะเพื่อที่จะอย่างน้อยจะได้วางแผนจัดการนะฮะก็ใช้เป็นแหล่งศึกษาวิจัยนะฮะค้นคว้าหาความรู้เราจะได้เข้าใจ วงชีวิตนิสัยของเขานะฮะแล้วก็จะได้ดำเนินการในการอนุรักษ์ต่อไปได้ถูกต้องนะครับ อันสุดท้ายนะฮะอันนี้จริงๆก็เป็นของแถมนะครับบางครั้ง ในกรณีที่ เกิด อย่างเช่นตำรวจนะฮะหรือว่า อันหน่วยงานนะฮะของรัฐนะฮะสามารถจับผู้ต้องหานะฮะที่ลักลอบค้าสัตว์ป่าได้นะครับ เขาก็จัดการ ผู้ลักลอบเนาะแล้วตัวอย่างสัตว์ละก็ก็ไม่พ้นต้องส่งมาที่สวนสัตว์นะครับดังนั้นสวนสัตว์นี้ก็มักจะเป็นที่ที่ รับรองรับสัตว์ที่อาจจะถูกจับมานะฮะอย่างผิดกฎหมายเนาะก็เอามาเลี้ยงไว้ก่อนนะครับบางตัวบาดเจ็บก็ดูแลนะครับหลังจากนั้นเขาก็ดำเนินการอาจจะ ส่งกลับที่อยู่อาศัยดั้งเดิมของเขาได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่ไหวจริงๆนะฮะบาดเจ็บมากหรืออายุมากนะฮะก็อาจจะ อาจจะเลี้ยงไว้อย่างน้อยก็เพื่อให้เขาอยู่รอดนะฮะให้นานที่สุดนะครับ ครับ เมื่อกี้เป็นสวนสัตว์นะพวกเรารู้จักกันดีนะฮะอีกแหล่งหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจนะฮะแล้วก็มีบทบาทสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรความหลากหลายก็คือพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็ ทั่วโลกนะฮะแม้แต่เมืองใหญ่ๆนะฮะประเทศไทยก็มีนะแต่ว่าถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆนะฮะ ครับเขาจะมี museum ประจำเมืองนะครับก็อันนี้ก็ยกตัวอย่างพิพิธภัณฑ์ระดับโลกเลยสมิธโซเนียนของอเมริกานะฮะหรือว่า American Museum of Natural History ในนิวยอร์กนะฮะพวกนี้เป็น museum ระดับโลกนะครับ ครับแทบจะทุกมุมของโลกนะฮะประเทศที่พัฒนาแล้วส่วนใหญ่ก็จะมี museum อย่างออสเตรเลียก็มีฝรั่งเศสก็มีนะครับ มาเอเชียหน่อยก็โตเกียวนะครับ ปักกิ่งจีนก็มีนะครับ บ้านเราก็มีนะครับแต่ว่าบ้านเรานี่อาจจะยังถือว่าเป็น museum ที่อาจจะยังเทียบของเขาไม่ได้มากนะครับเนาะเราก็มีของจุฬาแล้วก็จริงๆก็มีของหน่วยงานรัฐอยู่นะครับแถวแถว นนทบุรีนะครับนะแต่ว่าประเทศไทยก็พยายามจะสร้าง museum ของเราให้ได้มาตรฐานสากลนะครับ ครับ อลองมาดูนะครับเนาะก็ museum นะฮะปัจจุบันนะฮะก็ ตัวอย่างบางตัวอย่างที่เก็บใน museum นะครับบางครั้งก็อาจจะออกไปเก็บนะในกรณีที่เป็นสัตว์ที่ อยู่ตามธรรมชาติแล้วก็ยังมีประชากรเยอะอยู่นะก็บางตัวอาจจะถูกเก็บนะครับ เก็บมาเพื่อศึกษานะครับ แต่ว่าหลายครั้งนะฮะ museum ก็กลายเป็นที่ที่ จัดการกับสัตว์ที่อาจจะเสียชีวิตนะฮะอย่างเช่น กรณีกรณีสัตว์ที่อาจจะเสียชีวิตในสวนสัตว์นะครับก็เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ไม่รู้จะ ทำยังไงกับ สัตว์ที่ตายไปในสวนสัตว์นะฮะหลายครั้งเขาก็ส่งให้ museum นะฮะเผื่อ museum สนใจแล้วก็จัดการสตัฟแล้วก็เก็บไว้ศึกษานะครับ เนาะก็ดูตามภาพนะฮะบางครั้งหรือว่าเป็นสัตว์ที่อาจจะถูกจับมานะฮะแล้วก็เสียชีวิตนะครับ ก็ เสียดายนะฮะถ้าเกิดเราจะทิ้งไปเฉยๆนะครับถ้าเกิดจัดการผ่านวิธีการของตำรวจแล้วนะฮะซากสิ่งมีชีวิตตัวนั้นนะฮะก็บางครั้ง museum อาจจะรับต่อนะครับอย่างน้อยก็ ทำการสตัฟเก็บไว้ศึกษาได้นะครับ ครับคราวนี้เราลองมาดูนะฮะอันนี้ก็จะให้ให้ดูงานของ museum อันอันแรกเลยก็คือการเก็บรักษาตัวอย่างนะฮะเอาไว้ให้ รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับศึกษาต่อไปเนาะก็สำหรับกลุ่มสัตว์เองนะฮะ ก็จะมีสัตว์ตั้งแต่ขนาดเล็กนะฮะ จนถึงขนาดใหญ่นะครับดังนั้นวิธีการที่จะเก็บรักษาตัวอย่างสัตว์มีอยู่หลากหลายวิธีนะครับ ครับถ้าตัวเล็กนิดนึงนะฮะก็วิธีที่นิยมก็คือการทำสไลด์นะครับเนาะก็ใช้สำหรับสัตว์ขนาดเล็กนะครับ พวกไฮดรานะฮะหรือแมลงนะครับคงมีบ้างนะฮะที่ที่เป็นตัวอย่างแมลงนะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างสัตว์ที่ขนาดเล็กก็ ทำสไลด์นะครับ ครับก็อันนี้ก็เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับวิธีการสไลด์จริงๆก็ต้องฝึกนิดหน่อยนะครับแต่อันนี้ก็เป็นกระบวนการคร่าวๆนะครับสัตว์ที่ขนาดเล็กส่วนใหญ่ต้องผ่านการย้อมสีก่อนเราถึงพอจะเห็นนะครับ สีย้อมก็มีมากมายหลากหลายนะครับแล้วแต่อาจจะเลือกใช้นะครับแล้วแต่กลุ่มสัตว์นะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างเช่น silver nitrate นะฮะสีก็ออกเป็นสีเงินนิดนึงนะครับ acetocarmine นะฮะ lactophenol นะครับพวกนี้เป็นสารที่ เอาหยดใส่ตัวสัตว์แล้วเขาจะย้อมสีให้เราเห็นได้ชัด หลังจากนั้นนะฮะก็ปิดด้วย cover slip นะฮะแล้วก็ เคลือบด้วยน้ำยาเปอร์เมาส์นะฮะเพื่อที่ตัวอย่างนั้นจะอยู่ได้นานๆนะครับ ครับตัวใหญ่ขึ้นมานิดหน่อยนะครับแล้วก็ อาจจะทำไว้เพื่อศึกษานะฮะหรือว่าไว้ประดับนะครับอันนี้ก็คือเคลือบด้วยเรซินนะครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับสัตว์ที่ตัวโตขึ้นมานิดนึงนะครับตัวอย่างที่เคลือบด้วยเรซินก็จะมีสภาพที่อยู่ข้างในนะครับก็เหมาะสำหรับ การไว้ศึกษานะฮะยาวๆได้นะครับ ครับ เอาละแต่เรานี้มาดูวิธีที่มาตรฐานกันแล้วกันนะครับวิธีที่มาตรฐานแล้วก็ส่วนใหญ่ทั่วโลกใช้กันนะครับ ก็คือการดองนะครับก็คือดองอย่างเช่น ดูตามภาพนะครับการดองนี่ก็เป็น วิธีมาตรฐานสากลนะฮะก็เหมาะสำหรับสัตว์ที่ ตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับก็ตั้งแต่กลุ่มของอาร์โทรพอดนะครับอย่างอย่างภาพนี้ก็ แมงมุมหรือแมลงหลายชนิดนะฮะไปจนถึงสัตว์ มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่นะเราก็สามารถดองเขาได้นะครับ ครับ สารที่ใช้หลักๆมีอยู่สองชนิดนะฮะชนิดแรกนะครับอันนี้คือแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์ก็เป็นสารที่ มาตรฐานนะฮะที่ใช้ในการดองสัตว์นะครับก็ปัจจุบันใช้กันอยู่สองความเข้มข้นนะฮะถ้าดองธรรมดาก็ใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้า ต้องการดองเพื่อศึกษาทางด้านพันธุศาสตร์นะครับหรือว่าศึกษาทางด้าน ดี เอ็น เอ โมเลกุลาร์ในอนาคตก็ก็นิยมเก็บบางส่วนไว้ใน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดี เอ็น เอ นะครับอันนี้ก็ อันเป็นน้ำยาแอลกอฮอล์ที่เข้มข้นพิเศษนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับการเก็บ รักษาสภาพที่ดีที่สุดนะฮะเพื่อจะเอาไปศึกษา สารพันธุกรรมในอนาคต ครับก็ดีแอลกอฮอล์นะฮะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีก็มีคือ เตรียมไม่ยากนะครับ ไปซื้อที่ร้านเคมีภัณฑ์ก็มีละนะครับ แล้วก็ผสมน้ำก็ได้ความเข้มข้นตามที่เราต้องการนะครับ ข้อดีอันที่สองเป็นสารที่มีความเป็นพิษต่ำนะครับ เราสามารถทำงาน กับตัวอย่างที่เป็นแอลกอฮอล์บางครั้งก็ทำทั้งวันนะครับออย่างอาจารย์ก็หรือว่าลูกศิษย์อาจารย์ที่แลบเราก็ศึกษาสัตว์เนาะก็ ดองในแอลกอฮอล์เพราะว่าเราสามารถส่องศึกษาได้ทั้งวันเลยโดยที่ไม่ไม่ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ ตัวอย่างนะฮะที่อยู่ในแอลกอฮอล์ก็ดึงออกมาง่ายนะฮะเอาออกจากขวดนะศึกษาเช็คอ่าหลังจากนั้นก็ พอเสร็จแล้วก็เอาใส่กลับไปที่เดิมนะครับ แต่ข้อเสียก็มีนะฮะข้อเสียสำคัญอันดับแรกคือความสามารถในการระเหยนะครับแอลกอฮอล์ระเหยได้ง่ายมากนะครับ ดังนั้นถ้าปิดฝาไม่แน่นนะหรือว่า อากาศร้อนๆนะครับ บางครั้งแอลกอฮอล์ก็ระเหยนะพอระเหยเสร็จ แอลกอฮอล์ลดลงบางครั้งที่มันท่วมตัวอย่างมันก็อาจจะไม่ท่วมนะครับ ตัวอย่างที่โผล่พ้นมาก็อาจจะเสียหายนะครับ ดังนั้นก็ต้องมีการเติมนะฮะอันที่สองพอแอลกอฮอล์ระเหยนะครับผลที่ตามมาก็คือ อของเหลวข้างในเนี่ยความเข้มข้นมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เป็นแอลกอฮอล์ที่เจือจางลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อ พวกเชื้อรานะครับ ช่วงนั้นนะที่ถ้าแอลกอฮอล์ต่ำมากๆเนี่ยบางครั้งเชื้อราขึ้นได้นะครับ แล้วก็ทำลายตัวอย่าง แล้วก็ข้อสำคัญที่สุดก็คือไวไฟนะครับ ดังนั้น ต้องระวังเรื่องของ อันประกายไฟนะครับ ในพื้นที่ที่เก็บตัวอย่างด้วยแอลกอฮอล์นะครับ นะแต่ว่ายังไงก็ ข้อดีก็ค่อนข้างเด่นนะฮะ ดังนั้นก็ตัวนี้เป็นสารตัวหนึ่งที่ที่ยังนิยมใช้กันอยู่ใน museum นะครับ สารอีกตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นสารที่นิยมใช้พอๆกับแอลกอฮอล์เลยนะครับ ฟอร์มาลีนนะครับ ก็ฟอร์มาลีนนิยมใช้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในการดองสัตว์นะครับ เราลองดูภาพเนาะ ก็จะเห็น ข้อโดดเด่นเลยนะครับ ฟอร์มาลีนเนี่ย ถ้าเทียบเป็น ปริมาตร กับแอลกอฮอล์แล้วถูกกว่านะครับ เตรียมก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าฟอร์มาลีนก็หาซื้อง่ายตามร้านเคมีนะครับ เตรียมง่ายไม่แพงนะฮะ แต่ว่าจุดเด่นของเขาที่เหนือกว่าแอลกอฮอล์ก็คือเรื่องของความเข้มข้นนะครับ แม้ว่าฟอร์มาลีนจะระเหยไปบ้างนะ แต่ว่าก็ยังยังช้านะถ้าเทียบกับแอลกอฮอล์ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของฟอร์มาลีนเนี่ยนะครับเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะระเหยค่อนข้างช้านะครับ แล้วก็ที่สำคัญเราสามารถเตรียมได้ได้มากๆเลย เตรียมแบบ ขนาดเตรียมเป็นลิตรๆได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ดองสัตว์ที่ขนาดใหญ่หน่อย อันนี้ก็จะก็จะคุ้มนะฮะ ถ้าเป็นแอลกอฮอล์นี่อาจจะลำบากนะครับ ไฟไหม้ทีนี้ก็ ขนาดนี้นี่ก็อันตรายนะครับดังนั้น ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่นะครับก็นิยมใช้ฟอร์มาลีนนะครับแต่ก็มีข้อเสียสำคัญก็คือ ยังเป็นสารที่มีความเป็นพิษสูงนะครับดังนั้นถ้าทำงานกับฟอร์มาลีนนานๆก็ก็ควรมี หน้ากากดีๆหน่อยที่กันนะครับก็จะสามารถอยู่ตรงนั้นได้นะครับ แล้วก็ กลิ่นกับ การระเหยเนี่ยบางครั้งมันไม่ใช่รบกวนเฉพาะจมูกนะบางครั้งรบกวน ตาด้วยนะครับดังนั้นหลายครั้งที่นักวิจัยจะศึกษาตัวอย่างจาก ฟอร์มาลีนนะฮะจำเป็นจะต้องมีการเอาตัวอย่างไปล้างก่อนนะครับล้างฟอร์มาลีนออกให้มากที่สุด ก่อนที่จะเอามาศึกษานะพอศึกษาเสร็จก็ค่อยใส่กลับลงไปใน ที่ดองใหม่นะครับ ครับอันนี้แถมให้นะฮะ หลาย museum หลายห้องแลบที่มีตัวอย่างที่พิเศษแล้วก็มีงบนะฮะอาจจะ มาใช้สารกลีเซอรีนนะครับกลีเซอรีนนี่ก็ น่าจะแพงกว่าเพื่อนนะครับแต่ว่าข้อดีก็คืออันที่หนึ่งนะครับความเข้มข้นของเขาไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับเพราะสารมันมีลักษณะ เป็นวุ้นนิดนึงนะครับระเหยยากนะครับไม่ไม่ค่อยระเหยเลยนะฮะเตรียมได้ในระดับพอสมควรนะครับเตรียมเตรียมได้นะครับ อยู่ได้นานด้วยเพราะว่าไม่ระเหยนะครับแล้วก็ อาจจะใช้สำหรับ ตั้งแสดงด้วยนะเพราะว่ากลีเซอรีนนี้มันมันมันหนืดนิดนึงนะฮะดังนั้นตัวอย่างสามารถเซตท่าทางนะฮะ ไม่ไม่จมลงไปกองอยู่ข้างล่างนะครับมันเราสามารถเซตให้มันอยู่กลางๆได้นะครับ เหมาะสำหรับตัวอย่างทั่วไปนะฮะหรือแม้แต่ตัวอย่างของ ที่ถูกทำให้ใสนะฮะตัวอย่างที่อาจจะ เคลียร์เนื้อเยื่อออกนะครับเหลือแต่กระดูกนะครับก็สามารถเอามาใส่ในกลีเซอรีนแล้วก็ตั้งแสดงให้เห็นโครงสร้างภายในได้นะครับ ก็ข้อเสียคงมีข้อเดียวสำหรับกลีเซอรีนก็ แพงแพงกว่าสองตัวมาตรฐานบนนะครับ ครับเมื่อกี้เป็นตัวอย่างสัตว์นะครับคราวนี้พืชพืชก็เช่นเดียวกันนะครับเนาะพืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตสำคัญอีกชุดหนึ่งของโลกนะครับแล้วก็ใน museum ในสวนพฤกษศาสตร์ทั่วโลกก็นิยมเก็บตัวอย่างพืชไว้เพื่อศึกษานะครับ ก็วิธีการก็ไม่ต่างกันนะครับอันแรกก็คือการดองนะครับพืชก็ดองได้นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะใส่สารเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็ใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็อาจจะเพิ่มสารอื่นๆเพื่อช่วยเหลือในการรักษาสภาพสีนะครับลำพังถ้าแช่ในแอลกอฮอล์โดยตรงเนี่ยสีนะฮะสีของดอกสีของลำต้นสีของผลเนี่ยอาจจะละลายออกมานะครับดังนั้นก็มีสารหลายตัวที่ทำให้ เนื้อเยื่อหรือว่าส่วนของพืชที่ดองเนี่ยสีไม่ไม่เพี้ยนออกไปมากนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพพืชที่ถูกดองไว้นะครับ ครับเมื่อกี้ก็เป็นการดองนะฮะอีกวิธีหนึ่งที่เป็นที่นิยมในการเก็บตัวอย่างทั้งพืชทั้งสัตว์ก็คือการอบแห้งนะครับ ก็ดูตามภาพเลยนะครับ การอบแห้งก็ตามนี้นะครับ ก็นิยมใช้สำหรับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะอย่างเช่นพวกอาร์โทรพอดพวกแมลงนะครับ ก็ เหมาะสมสำหรับสิ่งมีชีวิตที่เราไม่อยากแช่นะครับเพราะว่าบางครั้งการแช่ในแอลกอฮอล์หรือฟอร์มาลีนเนี่ยมันทำลายสีสันทำลายโครงสร้างบางส่วนได้นะครับ ดังนั้น ตัวอย่างเช่นตัวอย่างแมลงเนี่ยนะครับบางครั้งนักวิจัยนะครับ นักวิทยาศาสตร์อยากจะต้องการ ลักษณะสีให้เหมือนธรรมชาติที่สุดนะดังนั้น ต้องหลีกเลี่ยงการดองนะครับเขาก็ มาใช้วิธีการ อบแห้งแทนนะครับ เหมือนภาพสองภาพนี้นะก็จะยังพอเหลือสีตามธรรมชาติอยู่นะครับ ครับต้นไม้ด้วยนะครับทั้งต้นไม้ทั้งสัตว์นี่ก็การอบแห้งนะต้นไม้นี้ยิ่งยิ่งดีเลยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพการเก็บตัวอย่างต้นไม้อย่างเหมาะสมนะครับ หลังจากผ่านการอบแล้วนะฮะก็มีการใส่กรอบหุ้มพลาสติกนะฮะเขียน description นะฮะคำบรรยายทางวิทยาศาสตร์ไว้ แล้วก็เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ให้นักวิชาการหรือเด็กๆรุ่นหลังศึกษาต่อไปนะครับ ครับถ้าเป็นสัตว์ขนาดใหญ่นะครับ อาอาจจะเรียกการอบแห้งนะฮะทำให้แห้งแล้วก็ตั้งท่าโชว์ว่าการ stuff ก็ได้นะครับนัก stuff ก็จริงๆก็คือพื้นฐานก็คือการ การอบแห้งนั่นแหละนะครับก็ก็ดูตามภาพเลยนะครับ ก็เคยมีประสบการณ์ไปดูงานนะฮะที่อพวชนะครับพิพิธภัณฑ์แห่งชาติแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ไปจังหวะที่เขากำลัง สตัฟสัตว์อยู่พอดีนะครับ ก็กระบวนการกรรมวิธีนี้ซับซ้อนมากเพราะว่าต้องดึงเอาเนื้อเยื่อเขาออกให้หมดนะครับ หลังจากนั้นก็ ค่อยใส่ เหมือนตุ๊กตายัดนุ่นนะฮะในนี้ก็จะมีนุ่นมีอะไรนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นโครงสร้างอื่นๆเพื่อให้มันคงรูปร่างอยู่ได้นะครับ แกนก็ใช้กระดูกกระดูกถูกแทนด้วยเหล็กนะครับเหล็กแล้วก็โครงสร้างแล้วก็จัดท่าตามธรรมชาตินะครับ ก็จุดสำคัญของการสตัฟสัตว์ขนาดใหญ่ก็คือ ทำยังไงที่จะป้องกันไม่ให้เขาย่อยสลายนะครับบางครั้งหลายครั้งนะฮะ ต้องมีการพ่นยาฆ่าแมลงหรือว่าเคลือบยาฆ่าแมลงเข้าไปข้างในนะครับ ดังนั้นถ้าเด็กๆหรือว่าพวกเรามีโอกาสได้ไป เยี่ยมชมมิวเซียมนะฮะแล้วก็มีตัวอย่างสตัฟเนี่ยอย่าจับด้วยมือนะครับ เพราะว่าหลายครั้งเขาต้องพ่นยาฆ่าแมลงที่รุนแรงนะเพื่อป้องกันไม่ให้ ตัวที่สตัฟเนี่ยเสียหายนะครับดังนั้นอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังอันหนึ่งนะครับแต่ก็เพื่อการศึกษานะครับ เราก็จำเป็นต้องทำในสัตว์บางชนิดนะครับ ซึ่งก็ เพื่อให้ ศึกษาหรือว่าชนรุ่นหลังนะได้ได้ได้รู้จักแล้วก็ได้ เก็บเขาไว้นานๆนะครับ ครับ อันนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์นะครับ การเก็บตัวอย่างทางวิทยาศาสตร์นะครับ อาจารย์เน้นไปทางวิทยาศาสตร์นิดนึงนะครับ ก็ต้องมี label นะครับน้องมีตัวอย่างไม่มี label นี่ยังถือว่าไม่ไม่สมบูรณ์นะครับ อย่างน้อยก็ตามพิพิธภัณฑ์เหล่านี้เขาก็จะบันทึก ลงไปนะครับ หรือว่า label ลงไปนะครับ อย่างน้อยก็ได้ชื่อของเขานะฮะที่ได้รับการจัดจำแนกอย่างถูกต้องแล้วนะฮะก็บันทึกชื่อลงไปนะครับ หรือว่าถ้ามีข้อมูลอื่นๆนะฮะ สามารถบันทึกลงไปได้ก็บันทึกลงไปด้วยนะครับ อย่างเช่น พิกัด พิกัดภูมิศาสตร์นะฮะในที่นี้นะฮะก็คือบางครั้งอาจจะบันทึกไว้ว่าจับได้จากตำแหน่งไหนของประเทศไทยนะครับ เก็บมาวันไหนนะครับ ถ้ามีข้อมูลเนาะ ผู้ที่เก็บตัวอย่างนะก็ก็บันทึกลงไปเพื่อ ให้ติดตามเขาทีหลังได้นะครับ วิธีการเก็บนะถ้าถ้ามีวิธีการเก็บก็ดีนะเพราะว่าตัวอย่างสัตว์ในวิธีการเก็บมีมากมายหลายวิธีนะครับ ก็บันทึกลงไปหรือข้อมูลอื่นๆนะครับที่จำเป็นนะฮะก็เพื่อให้ label เราสมบูรณ์นะฮะแล้วก็ตัวอย่างก็จะสามารถใช้อ้างอิงศึกษาได้อย่างถูกต้องนะครับ คุณลักษณะที่ดีของพิพิธภัณฑ์นะครับเนาะก็อย่างน้อยน่าจะมี ห้า ข้อนี้นะครับ อันที่หนึ่งนะฮะ ตัวอย่างที่ถูกศึกษาที่ถูกตั้งแสดงนะฮะ ควรถูก จัดเรียงและ ถูกให้ชื่อที่ถูกต้องตามหลักของอนุกรมวิธานนะครับหรือว่า taxonomy นะครับพูดง่ายๆก็คือว่าตัวอย่างที่จะตั้งแสดงหรือว่าที่ศึกษาเนี่ยควรมีนัก taxonomy นะครับหรือว่านักวิชาการที่รู้จักชื่อสัตว์นั้นจริงๆนะครับแล้วก็สามารถกำหนดชื่อของเขาได้ถูกต้องนะครับ อันที่สองนะฮะ ต้องมีผู้ดูแลนะครับ หรือศัพท์เรียกว่า curators นะฮะก็คือ ตัวอย่างจะต้องมีการดูแลตลอดเลยนะต้องมีคนคอยเติมนะฮะถ้าเกิดเป็นตัวอย่างที่ดองก็ต้อง คอยเติมสารไม่ให้แห้งนะครับเพื่อไม่ให้ ตัวอย่างจะถูกทำลายไปด้วยด้วยบางครั้งก็ โดนราขึ้นโดน มอดเจาะบ้างนะครับก็ curator ตรงนี้ก็จะจะดูแลตัวอย่างให้ดีที่สุดนะครับอันที่สามนะฮะอันพื้นที่ที่ดูแลตัวอย่างเหล่านี้นะครับก็ต้องมีอุปกรณ์ที่เหมาะสมนะครับ museum ที่ มีงบประมาณสูงๆมีทุนเยอะๆหน่อยก็ ตั้งห้องแอร์ปรับความชื้นให้ต่ำเข้าไว้นะครับเพื่อป้องกันเชื้อรานะครับเนาะก็พูดง่ายๆตัวอย่างนี้อยู่สบายกว่าพวกเรานะฮะอยู่ในที่ที่อุณหภูมิ เหมาะสมนะครับความชื้นไม่สูงนะครับ อันที่สี่นะครับ อาจจะมีนักอนุกรมวิธานมาดูแลตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอนะครับเพราะว่าในโลกของวิทยาศาสตร์เองนะฮะบางครั้งการระบบการจัดจำแนกชื่อเนี่ยมักมักจะปรับไปเรื่อยๆนะครับ หลายครั้งก็ในตัวอย่างใน museum เนี่ยต้องต้องการนัก taxonomy เหมือนกันนะครับเพื่อที่เขาไปดูแลนะตรวจสอบนะฮะถ้าเกิดมีการเปลี่ยนชื่อจัดระบบใหม่ก็จะได้จัดการให้เราได้ตัวอย่างที่มีข้อมูลที่ถูกต้องนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนี้ก็ค่อนข้างสำคัญในปัจจุบันนะครับ ฐานข้อมูลนะครับ ดังนั้น อีก job หนึ่งที่เราจะเจอใน museum ก็คือคนดูแลระบบนะครับ เพราะว่าใน museum มักจะมีระบบข้อมูลนะฮะเป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่นะครับ หลาย museum ก็สามารถแชร์ให้ ที่อื่นดูได้นะครับ เพื่อที่จะได้แบบอย่างน้อยก็รู้ว่าตัวเองมีอะไรที่อื่นมีอะไรอาจจะมีการ แยกแลกข้อมูลหรือแม้แต่แลก specimen แลกตัวอย่างกันก็มีนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็เป็น ถ้า museum มีครบ ห้า อย่างนี้ก็โอเคละนะครับ ครับอันนี้ก็ให้ดูนะฮะฉากหลังนะครับ museum ไม่ได้เป็นแค่ที่เอาตัวอย่างมาโชว์สวยงามอย่างเดียวนะครับ เขา ฉากหลังของเขามักจะมีนักวิชาการนะครับ แล้วก็ตัวอย่าง หลายตัวก็จะถูกเก็บไว้นะครับ ไม่โชว์นะครับเนาะเพื่อที่จะ เอาไว้ใช้ในจุดประสงค์อื่นๆนะครับ อันนี้ก็ให้เห็นนะ อันนี้อันนี้ไม่โชว์นะครับ เขาจะเก็บไว้ใต้ดินบ้าง หรือว่าตึกอีกตึกหนึ่งบ้างที่ไม่ค่อยให้คนเข้าไปดูนะครับ ครับก็ อย่างเช่น museum ขนาดใหญ่อย่างสมิธโซเนียนนะครับ ตัวอย่างที่เขาตั้งแสดงนี่เป็นแค่ส่วนน้อยนะครับ แค่ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะที่ตั้งแสดงนะที่เหลือนี่ก็ถูกเก็บไว้ในเซฟในห้องขนาดใหญ่นะครับ เพื่อเอาไว้ศึกษาต่อไปในอนาคตนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างที่เขาไม่ไม่ตั้งแสดงนะครับ เขาก็เก็บไว้อย่างดีนะครับ ก็อาจจะให้แค่นักวิชาการลงไปศึกษาเท่านั้นนะครับ ไม่ตั้งแสดง สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ ครับอ่ะอันนี้อีกอันหนึ่งที่ทุกๆ museum น่าจะมีก็คือ ตัวอย่างที่ยังไม่รู้ชื่อนะครับ หรือว่าศัพท์ทางวิชาการเรียกว่า unknown นะครับ อันนี้อาจารย์ confirm เลยว่าทุกๆ museum หรือแม้แต่ทุกๆ lab นะฮะ มีแน่นอนนะครับ หลายครั้งนักวิชาการไปเก็บตัวอย่างสิ่งมีชีวิตมาแล้ว ยังไม่รู้ว่ามันมันมีชื่อวิทยาศาสตร์อะไรกันแน่นะครับ ก็ อาจจะเก็บไว้เฉยๆนะ เขียนว่า unknown นะ อย่างนั้นก็เขียนว่าเก็บมาจากไหนนะครับ แล้วก็ เผื่อในอนาคตอาจจะมีคนมาเข้ามาศึกษา แล้วก็ ให้ชื่อ กับตัวอย่างที่ยังไม่รู้ชื่อในอนาคตได้นะครับ อันนี้ก็ อยู่ใน museum นะครับ ครับคราวนี้อีกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนึงนะครับ ตัวอย่างส่วนใหญ่ที่อยู่ใน museum นะฮะ ถ้าเป็นสัตว์นะครับ ตัวอย่างที่มีเยอะที่สุดใน museum ไม่พ้นแมลงนะครับ ก็ ใน National Museum Natural History นะครับ มีตัวอย่างอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านตัวอย่างนะครับแล้วก็เป็นแมลงไปสักสามสิบห้า ล้านตัวอย่างนะครับ ก็ทุกที่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเพราะว่าแมลงก็เคยเล่าละเป็นสัตว์ที่มีความหลากหลายมากที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่นิยมเก็บศึกษากันทั่วโลกนะครับ ดังนั้นไม่แปลกใจที่ ตัวอย่างแมลงจะเป็นจะเป็นอันดับต้นๆเลยของตัวอย่างที่มีจำนวนมากที่สุดในแต่ละ museum นะครับ ครับก็ อันนี้ก็เป็นภาพอีกภาพหนึ่งที่แสดงตัวอย่างที่เก็บไว้อย่างดีนะครับนะตัวอย่างอยู่ในตู้เซฟอยู่ในห้องแอร์นะครับ เนาะก็เพื่อเอาไว้ให้เป็นแหล่งความรู้แก่คนรุ่นหลังนะฮะ เนาะก็นี่ก็เปิดตู้ออกมาก็จะมีตัวอย่างที่เก็บไว้อย่างดีนะครับ label อย่างถูกต้องนะครับอันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่โชว์คนทั่วไปนะครับอันนี้ก็อาจจะรอนักวิชาการนักวิจัยมาศึกษาในอนาคตนะครับ ครับเนาะก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ไม่ตั้งแสดงนะฮะอันนี้เอาไว้เอาไว้ข้างหลังเลยนะครับเขาก็เก็บไว้อย่างดีนะครับมี label เรียบร้อยนะครับ เพื่อเก็บไว้เป็นแหล่งความรู้ รุ่นลูกรุ่นหลานต่อๆไป ครับอันนี้ก็มีเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะฮะนอกเหนือจากตัวอย่างแล้วนะครับจริงๆแล้วใน museum ก็ยังมีเอกสารมากมายนะครับเนาะหนังสือที่ว่าด้วยสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับ paper นะฮะหรือบทความทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนะฮะ ก็มักจะเก็บไว้ใน museum ด้วยนะครับ รวมถึงประโยชน์อีกอันนึงของ museum ก็คือเปิดให้ บุคคลที่สนใจเป็นพิเศษนะฮะส่วนใหญ่ก็เป็นนักวิจัยนะครับบางครั้งอาจจะจำเป็นต้องมีการเทียบตัวอย่างนะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเรา ได้สิ่งมีชีวิตใหม่ๆมาเรายังไม่แน่ใจว่ามัน ชื่ออะไรกันแน่นะครับเราอาจจะเอาไปขอเทียบนะครับไปขอเทียบเราเรียกว่าการขอเทียบตัวอย่างนะครับถ้าเกิดเอาไปเทียบแล้ว ตรงก็เลยเราก็รู้แล้วว่าเราได้อะไรมานะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเทียบแล้วไม่ตรงนะครับอาจจะแจ็คพอตเราอาจจะได้เจอสิ่งมีชีวิตใหม่ก็เป็นได้นะครับดังนั้นก็ museum ก็จะเป็นที่ที่เปิดให้นักวิชาการนะหรือว่าผู้ที่สนใจ ทางด้านความหลากหลายเนี่ยเข้าไปศึกษาเข้าไปเทียบเคียงตัวอย่างนะครับอันนี้ก็อันเอาบรรยากาศการเทียบ ชนิดต้นไม้มาให้ดูนะครับหรือว่าถ้าเป็นสัตว์ก็ลองไปเทียบดูนะครับว่า ตัวอย่างที่เราได้มาเนี่ยคืออะไรชื่ออะไรนะครับอย่างถูกต้องเลยถ้าเกิดเทียบจาก museum นะครับ ครับอันนี้ก็เป็น ฐานข้อมูลนะฮะหลายครั้ง museum ใหญ่ๆเขา ให้เราดูฐานข้อมูลได้ระดับหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้เข้าไปศึกษานะครับอันนี้ก็เป็น เว็บไซต์นะครับของ museum museum หนึ่งนะครับก็ เขา ระบุ อัน specimen เลยนะครับว่าเขามีอะไรบ้างนะครับพอคลิกเข้าไปก็จะเห็นว่าเขามีตัวอะไรบ้างนะครับเพื่อเผื่อใครจะเข้าไปเทียบไปขอยืม หรือว่าไปศึกษาตัวอย่างนะครับ ครับ ก็หลายๆที่ก็เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็อีก museum หนึ่งนี่เป็นเว็บไซต์ของเขานะครับก็ จริงๆก็นอกเหนือเก็บตัวอย่างแล้วก็ให้การศึกษานะครับกับเด็กๆหรือว่านักวิจัยนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นของ Natural History Museum นะครับ เขาก็ระบุชื่อเลยนะครับว่าเขามี สิ่งมีชีวิตอะไรบ้าง อันนี้เป็นพืชนะครับ อันนี้เป็นชื่อสปีชีส์ของพืชนะครับ ก็ list ออกมาเลยนะครับว่ามีกี่ตัวนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็เผื่อใครเข้าไปศึกษานะฮะ หรือว่าถ้าอยากดูเชิงลึกก็อาจจะติดต่อเพื่อเข้าไปเทียบ ศึกษาตัวอย่างเหล่านี้ได้นะครับ ครับ บ้านเราก็มีนะครับ ประเทศไทยก็จริงๆก็มี museum ที่เป็นมาตรฐานอยู่นะครับ ก็คือ Natural History Museum นะฮะ ขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ก็มีตัวอย่างจำนวนมหาศาลเลยนะฮะ ที่เอาไว้ให้นักวิชาการศึกษานะครับนะ อันนี้ก็เป็นภาพจาก พิพิธภัณฑ์ วิทยาศาสตร์แห่งชาติของประเทศไทยนะครับ ครับ ก็ เมื่อกี้ก็เป็นแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของการที่เราจะอนุรักษ์ทรัพยากรความหลากหลายนะฮะ เป็นมุมมองของนักวิชาการก็แล้วกันนะครับ แต่จริงๆแล้วนะฮะ หน้าที่ของการรักษาความหลากหลายเนี่ยมัน น่าจะเป็นหน้าที่ของทุกคนละนะครับเนาะ เพราะว่าเราคงขาดไม่ได้นะฮะ ถ้าเกิดความหลากหลายของเราลดลงลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ายังไงท้ายที่สุดผลกระทบมันจริงๆก็มนุษย์ทำมนุษย์ก็ก็รับไปนะครับ ดังนั้น พวกเราก็น่าจะมีบทบาทอะไรบางอย่างในการที่จะ รักษาความหลากหลายนะครับ อันนี้ก็ให้พวกเราลองไปคิดแล้วก็เก็บไว้ศึกษาดูนะครับ ว่าเราจะทำอนาคตของเราเป็นแบบไหนนะครับ